ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยป๋าจะมีปัญหาอะไรในครอบครัวเนี่ยลูกเต้ากับคุณแม่รับรู้หมดทุกเรื่องใช่ไหม
ทุกเรื่องเลยครับ
ป๋าไม่เคยปิดไม่เคยงุบงิบเม้มเคยไหม
แต่ก็อย่างบางทีถ้าเขาเครียดเขาจะไม่ค่อยพูดอย่างแต่เราจะต้องเข้าไปถามเขาอะไร
เป็นไร
ไม่ใช่
เนี่ยเหรอ
<laughs> ถามว่าอ้าวเป็นไงก็ชวนเขาคุยเรื่องอื่นไปด้วย
แล้วเวลาเวลาแม่แม่แม่ไปถามอะไรป๋าเนี่ยเขาพูดยังไง
แม่แม่ไปถามอะไรป่ายังไงครับ
<coughs> เวลาแม่เขาพูดเขาพูดด้วยลีลาแบบไหน
แม่
ตัวเองตัวเอง
แม่ใคร เออน่ะ feel ฮะเตงทำมานั่นดีกว่าเตงทำนี่ดีกว่าแม่เขาจะคุยกับพ่อยังก็ผม
ตัวเอง ไม่ใช่เดินเข้าไปตบไหล่เป็นบ้าอะไรกันไม่มีใช่ไหม
<laughs> นี่ก็โหดไป
เอาเหรอโหดไปเหรออุ้ยตายฉันว่ากันเองดีออกแบบนั้นน่ะ
ไม่มีเราบ้านเราเราป๋าไม่รู้ไงป๋าถือว่าก็เหมือน อ่ะมันถึงลูกคนไหนมันก็เหมือนกับลูกเราอ่ะมันเราต้องให้ความเป็นกันเป็นเท่ากัน
เข้าใจ แต่เท่าที่เราทราบเนี่ยพี่จุ๋มกับหนูทุกคนก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพป๋าในฐานะเป็นพ่อบ้านแล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวไม่น่าเชื่อนะป๋าดูตลกว่าบางทีดูแล้วไม่น่าเชื่อถือแต่ป๋าก็เป็นคนที่แบบใครอยู่ใกล้แล้วจะต้องเคารพนับถือป๋าเสมอ
ครับคือคือถ้าคนเขาอ่านใจถึงอ่าให้ลึกๆหน่อยเขาจะรู้จิตใจป๋าแต่ถ้าคนผิวเผินเนี่ยเหมือนว่า
อืม
อะไรของมึงเนี่ยเป็นคนอะไรคิดอย่างนี้ว่าพูดอะไรอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ยส่วนมาก
อืม
เขาให้มาถามเราเถอะเราจะอธิบายให้ฟัง มันเป็นนิสัยสันดานอย่างนั้นเองแต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก
อ่ะงั้นฉันถาม แสดงว่ามีอะไรถามป๋าป๋าจะบอกหมดใช่ไหม
บอกงดไม่เป็นไร
โอเคฉันถามพูดจริงๆมานะ
อ่า
ทำไมเป็นคนมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงช่วยเหลือผู้คนก็เยอะแยะ
อืม
ทำงานให้คนนู้นเอาเงินมั่งไม่เอาเงินมั่งก็ไม่เคยไปทวงเขาเป็นคนมีแต่ให้มากกว่ารับ
อ่า
และทำไมกับอีลูกสองคนเนี่ยไม่รู้จะไปฝากฝังให้เขามันอยู่ในวงการไม่เคยเอ่ยปากขอฝากฝังหรือส่งเสริมสนับสนุนลูกตัวเองเลยทำไมเป็นพ่อแบบนี้
อ้าวถ้าฉันทำอย่างนั้นมันก็ต้องมีขี้ปากออกมาอีก
ไปแคร์อะไรกับขี้ปากคนกับไอ้ลูกมีทางเดินในสังคมทำไมไม่ทำ
แน่นอน ป๋าแคร์ไงเรื่องนี้ป๋าแคร์ว่าเอาอีกแล้วโอ้ยมึงจะเอาลูกมึงส่งเสริมใช่ไหมอะไรเงี้ยมันมันป๋าถึงกลัวไม่เคยเอาให้วิถีทางของเขาเองถ้าเขามีไปให้เขาดิ้นของเขาป๋าจะคอยดูข้างหลังเออถ้าเกิดว่าเขาไปได้ป๋าก็จะ ช่วยเขาอยู่แล้ว
โอเคป๋ามองในมุมนี้ของป๋าแต่ถ้าฉันมองลูกเต้าตัวเองยังไม่ให้การสนับสนุนมันเป็นไปได้ไงแล้วเราเป็นพ่อที่ดีได้ยังไง
แกคิดได้ไงว่าฉันไม่สนับสนุนฉันพ่อเขานะฉันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกคนอื่น
ก็สนับสนุนก็พาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไปค่ายโน้นค่ายนี้เออนี่ลูกเทพนะลูกป๋านะอย่างนั้นอย่างนี้ป๋าก็ทำได้แต่ป๋าไม่ทำอ่ะ
รู้ไง ฉันกลัวไงแกเข้าใจไหมว่าฉันกลัวว่านี่แหละอย่างที่แกพูดเมื่อกี้แหมสร้างเรื่องหรือเปล่าก็กลัวอย่างนี้อีกเอาเอาลูกไปฝากแหมมึงแหมดันจะดันลูกใช่ไหมอะไรต้องไปทางนี้อีกล่ะ
โอเค โอเคป๋าหยุดตกลงลูกมีทางดิ้นรนมาในเมื่อพ่อไม่ได้ให้การช่วยเหลือใดๆเลยเรามีวิธีการดิ้นรนไหมลูกในสังคมแบบนี้กับอีหนูตัวเล็กๆแค่เนี้ย
<laughs>
อ่ะหนูทำยังไงลูกหนูดิ้นรนยังไงลูก
ออกออกไปทำงานครับ
ทำงานร้องเพลง
ทำงานร้องเพลงกลางคืน
เห็นไหมลูกดูสินะเห็นไหมทั้งๆที่หนูนะนามสกุลโพงามหนูออกทีวีได้ทุกช่องนะลูกนะตอนนี้หนูร้องเพลงที่ไหนลูก
ก็ตอนนี้ร้องอยู่แถวบ้านครับแถวสายสามสายห้าร้องอยู่แถวนั้น
แล้วลูกสาวแล้วลูกไปด้วยกันหรือเปล่า
แถวพุทธมณฑล
เหมือนกันค่ะ ร้องเพลง
ไปร้องที่เดียวกัน
ครับ
สองคนไปด้วยกัน
แต่แต่ว่าท๊อฟฟี่ร้องอยู่คนละที่ร้องแยกกัน
เหรอหนูร้องที่ไหนลูก
ร้องที่ร้องที่รัชดาค่ะก็จะมีรับงานแบบโรงแรมบ้างบางทีแบบรับอะค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าหนูคือโพงาม
ก็บางคนเขาก็รู้ด้วยบางคนเขาก็ไม่รู้
เห็นไหมพ่อโด่งดังขนาดเด็กสามขวบเห็นหน้าก็หัวเราะแต่ลูกยังไม่เป็นที่รู้จักของใครเลยแล้วหนูสองคนร้องเพลงสไตล์ไหนลูก
ก็ร้องได้หมดครับสตริงสตริงก็ได้สากลได้
แล้วเวลาอยู่บ้านสามคนพ่อลูกร้องเพลงกันบ้างไหมเล่นเล่นกันบ้างมีมะ มีมะ
เห็นหน้ากันถ้าไม่เห็นกันแล้วมั้ง มันเข้าส้วมอ่ะพ่อป๋านอนเดี๋ยว
ก็
อยู่หลังคาบ้านเดียวกันแทบไม่เห็นหน้ากันเลยอะไรเงี้ยหรอ
พ่อป๋าออกมาข้างนอกไอ้นี่เพิ่งตื่นอะไรเงี้ย
เออ
หรอ
มันจะเป็นอย่าง
เวลา
ค่ะฉัน
นี้กัน
บางที
อยากฟังเพลงอ่ะของตระกูลโพงามสามคนร้องเพลงอ่ะร้องได้ไหมสักเพลงนึงสิเล่น
อ่า เพลงอะไรไม่รู้
ร้อง
ๆอยากฟัง
เพลงอะไร
ร้อง
มีเสียงนะ
อ่า
พี่เจ็บคอร้องฤดูของเราก็ได้
อ่าฤดูของเรา
อ่าไหนฟังซิ
ฮะ เป็นท่อนฮุกเลยเลยนะ
สับพุละท่อนนี่อ่า
เออ มีเวลาเยอะ
จะผ่านไปอีกกี่ฤดู
ฤดูจะฝนจะหนาวก็ไม่เหงาใจเป็นฤดูที่มีสองเรา
อีกกี่วันที่ล่วงเลยก็คงไม่มีใครต้องหนาวใจอีกต่อไป
อีกต่อไป แค่เราได้เคียงข้างกันอยู่เหมือนเดิ
เราเคียงข้าง ลา
ม
ลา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  ขอบคุณค่ะไม่ค่อยมีเสียงขอโทษด้วยค่ะ
ตายแล้ว คุณผู้ชมเพชรแท้ก็คือเพชรแท้นะถึงแม้พ่อไม่ช่วยเจียระไนเลย ความวาวความประกายมันก็ออกมาเอง
ฝากด้วยใครจะ
จบเลยนะ
อ้าว
แกแล้วเอาไป
ไหนบอกไม่เชียร์
ไม่รู้ก็ถ้าเป็นคนกันเองฝากเลย
ฝากได้
ค่ะหนูขาถามหน่อยสิคะถ้าเกิดมีค่ายศิลปินหรือว่า
ฝากเลย ถ้าเป็นกันเอง เอาเลย
ผู้จัดคนไหนเขาสนสนใจหนู
เอาเลยส่งมันที่มันจะพูดมากเลยแกเชียร์มันเลยมึงต้องเชียร์ด้วยนะไม่เชียร์
ใจเย็น
จะมาตบแกคอยดูนะถ้าเกิดแกไม่เชียร์นะ
ดิฉันกุ้มใจมากเลยกับลีลาของพ่อคนนี้นะคะหนูขายังรับงานนอกใช่ไหมคะ
รับครับ
เออคุณผู้ชมเจ้าขาสองคนพี่น้องคู่นี้มีสายเลือดศิลปินเต็มตัวทีเดียวนั่งปุ๊บบอกปั๊บดูสิเห็นไหมมีฝีไม้ลายมือจริงๆเนี่ยถ้าหากได้รับการสนับสนุนอาจารย์มั่นใจนะคะทั้งสองคนนี้จะต้องเกิดแน่นอนเลยนะคะ
โอ้
อาจารย์มีคำถามถามต่อนะคะว่าเออณปัจจุบันสถานภาพของครอบครัวการเงินการทองลำบากมากมายไหมคะถามจากใจจริงเลยตรงนี้
ถามใคร
ครับ
ถามลูกชาย
ลูกตอบ
พ่อต้องบอกไม่ตรงอยู่แล้วโกหก
สำหรับในในบ้านผมตอนนี้มันก็มันก็สภาพมันก็ไปบ้างสะดุดบ้างก็ก็ไม่เป็นไรครับในในตัวส่วนตัวผมผมก็ผมทำงานอยู่แล้วก็เอามือยื่นไปช่วยเขาอยู่แล้วก็มีบ้าง
ก็ทุกคนพอได้เงินมาก็เอามาช่วยในครอบครัวกันหมด
ก็จะไปให้กับ คุณแม่
อ๋อแม่แม่จุ๋มเป็นคน organize เงินทองทั้งหมดเออก็ยังดีนะเนี่ยถ้าไม่มีแม่จุ๋มนะป่านนี้ไม่รู้นั่งกินแกลบกันหมดแล้วนะเนี่ย
เอาแกไหนเงิน
ไม่แน่อาจไม่มีมันนะอาจป่านนี้ก็ร่ำรวยไปแล้วก็ได้
กล้านะช่างกล้านะนี่ถ้าวันนี้ป้าจุ๋มมานั่งอยู่นะป๋าเทพตายแล้วเนี่ยโดนตบแล้วล่ะเรียบร้อยเลยป๋าเทพจะตอนนี้ป๋าเทพมีผลงานอะไรบ้างเห็นทราบว่าป๋ากำลังจะมีหนังที่โด่งดังไปทั่วโลกเขาเมาส์กันอันนี้ฉันก็เลยสงสัยเนี่ย
อันนี้เป็นความหวังว่ะ เป็นความหวัง คือจะใช้หนี้เขาละ
เป็นหนังแนวไหนบู๊
ไม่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 มันเหมือนมันเหมือนกับหนังท้องถิ่น
ล้างผลาญ
comedy แล้วอะไรเขาเรียกอะไรนะพวกหนังอะไรนะหนังอินดี้อินดี้อินดี้มันอ่าไม่ใช่อีสานที่เมืองลาว
อ๋อบั้งไฟแบบทางอีสาน หนังอินดี้หนังใต้ดินเหรอคะ
เมืองลาวเลย
มันหนังอะไรอ่ะหนังที่แบบชาวบ้านชาวบ้านแบบ
เหมือนชีวิตชีวิตเขา
วิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้านเรื่องจริง
ประทานโทษแล้วมันจะได้ฉายในโรงบ้านเราหรือเปล่าเราหนังแบบนี้
ก็เนี่ยวันที่หกนี่ไง
รายการนี้ก็ไม่ใช่รายการเชียร์คนนะคะเพราะเดียนเชียร์คนไม่เป็นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม ไม่ต้องมาเชียร์ไม่ต้องมาเชียร์เลย อธิบายบอกเขาหน่อยว่าเออจะฉายที่ไหนแค่นี้ไม่ต้องมาเชียร์ไม่ต้องมาเสือกเชียร์เลยเอาตรงที่ว่าเออหนังเขาจะไปฉายที่นี่นะสิบสี่โรงนะแค่นั้นไม่ใช่เอ้ยมาเชียร์นะมาดูนะไม่ต้อง
ฉัน โอเคฉันไม่พูดฉันไม่เสือก มอบเวลานี้ให้พูดกับคุณผู้ชมให้เขาไปดูหนังที่ตัวเองเล่นแล้วก็ตั้งความหวังว่ากูจะใช้หนี้พูดเลยป๋าฉันยกให้เลยกูไม่เสือกกูไม่ยุ่งอ่าโอเคเชิญค่ะ
โอเค ขอโทษครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวทำไมต้องรุ่มนวลอย่างนั้นล่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่มันสุดๆเลยนะฮะ The Rocket นี่วันที่หกกุมภานี้ในเครือของ
เอส เอฟ
เอส เอฟ อะไรวะ เอส เอฟ สิบสี่โรงที่เราจะฉายวันนั้นวันที่วันที่หกนะอย่าลืมแล้วกันไปอุดหนุนช่วยกัน
ป๋าเล่นเยอะไหมหรือแค่เดินผ่าน
มันก็มีหลายฉากที่ก็ก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเหมือนกันที่เชื่อมเพราะป๋านี่เป็นคนรู้เรื่องการทำบั้งไฟมาก
ฉันอยากเห็นจนแล้วก็มีโปสต้งโปสเตอร์อะไรมาให้ดูไหมคะ
คือมันหนังมันอบอุ่นดีฮะอยากให้ไปดูว่าไปเรียนรู้ว่าเออหนังที่เขาได้รางวัลป๋าว่าเออมันทำกันอย่างนี้หรือว่าบางทีป๋าป๋าไม่ได้คิดเลยว่ามันจะได้รางวัลนะหนังอะ
อุยตายเขามีโปสเตอร์
ไปถ่ายเขามาอ่ามีโปสเตอร์นี่นี่
หนูหนูหนูลูกชายมานี่ลูกพ่อมันยุ่ง
<laughs>
เออ
นี่ฮะนี่ฮะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องกลับเอาเดี๋ยวก่อนกลับข้างข้างนี้ข้างนี้ลูก
อ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ครับ
เออ The Rocket บุญติดจรวด
ครับผม
ไหนป๋าอยู่ไหนอะ
ยืน
อยู่ไหนแล้วไม่รู้
ตะเบะอยู่นะ
ตรงนี้
อ๋อนี่
อ๋อนั่น นี่ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่นี่เขาได้รางวัลยอดเยี่ยม
ใช่
อุ้ย
ที่ที่เยอรมันมาฮะ
ตายเล่นเรื่องนี้ถอดเสื้อโชว์นมอีก
อืม
ตายแล้วโชว์ซิกแพคอีกต่างหากนะคะ
ทุ่มทุนน่าดู
ป๋าเนี่ยเป็นเป็นเป็นนักรบมาเก่า แล้วระเบิดมาทิ้งที่ลาวก็เลยไปเสียใจ
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
นี่แหละอันนี้ก็ถือว่าเอาไปดูไปดูดีกว่าอธิบายยาก
คือปาฏิคือปาฏิหาริย์หรือญาณศรัทธา
ครับผม
โอเคเทพโพงามสิทธิพลดีเสมอจากหลวงตามหาชนบุญศรียินดีจากสิบห้าข้าม
อาเด็กคนนี้ก็เล่นตัวลงตามมหาชนอยู่
อ๋อ
ครับที่ได้รางวัลเนี่ยยอดเยี่ยมครับ
เออเป็นหนังที่ได้รางวัลเยอะมากเลยเหรอ
เยอะมากครับผม
ยี่สิบเก้ารางวัลสิบสามประเทศภาพยนตร์ฝีมือคนไทยชนะใจกรรมการทั่วโลก
ครับ ในทีมงานนี่คนไทยยังก็ในทีมงานคนไทยหมด
อุยตายแล้วโอเคเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
แต่ว่าที่ผู้กำกับผู้กำกับแล้วก็กล้องเนี่ยฝรั่งหมดสองสามคนแค่นี้นอกนั้นคนืไทยหมดทีมงานคนไทยหมด
มานั่งครับ อ ม ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด